บรรยากาศตอนห้างปิดแล้วนะครับ ก็จะเห็นตามนี้ ฝั่งนู้นก็จะมีอีกร้านหนึ่ง ที่เขาทำหมดแล้ว พวกร้านอาหารต่างๆชั้น3 Terminal ก็จะเป็นพวกร้านอาหารนะครับ ข้างบนเป็นโรงหนังละ ร้านที่เรากำลังทำอยู่ เริ่มแล้วครับ ร้านอาหารอินเดีย จ้าเอ๋ เป็นไรครับคุณแม่ ดูบรรยากาศหน่อย